เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปอัปเดตผลอินทผลัมหลังจากเราผสมเกสรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ครบรอบ สี่ เดือนพอดีนะครับ เนี่ยผ่านมาแล้ว สี่ เดือนพอดีเป๊ะเลยเนี่ย แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาผ่าเลย นี่นะครับ ผลนะครับจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องเกษตรแบบ เค ยู วันนี้นะครับ วันที่จะดูก่อน นี่นะครับ วันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งละนะครับ เราจะพาไปชมนะครับ ผลอินทผลัม แต่ปีนี้นะครับ เป็นกันหลายสวนนะครับ อินทผลัมแทงจั่นไม่ดีนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะครับ หนาวร้อนมันไม่มีระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ เป็นกันหลายสวนทั่วประเทศไทย สวนเราก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าหลายๆต้นเนี่ยที่อยู่ทางด้านหลัง ไม่ค่อยแทงจั่นมา แปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นแปลงอินทผลัมที่ตำบลอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนะครับ แปลงนี้ก็แทงจั่นออกมาน้อยนะครับ ส่วนแปลงอีกแปลงหนึ่งก็แทงจั่นก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับของผลผลิตปีที่แล้ว แต่แปลงเนี้ยต่ำกว่าครึ่งอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปอัปเดตผลอินทผลัมหลังจากเราผสมเกสรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ครบรอบ สี่ เดือนพอดีนะครับ คือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กุมภา มีนา เมษา พฤษภา ครบ สี่ เดือนพอดีครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตนะครับ ให้ชมว่าที่เราผสมเกสรไปเนี่ย มีการผสมเกสร สอง แบบนะครับ หนึ่ง คือเกสรเก่าค้างปีที่แช่เย็นธรรมดา กับ สอง เกสรเก่าค้างปีที่แช่ฟรีซนะครับ หลังจากผสมเกสรแล้วเนี่ย ความต่างมันจะเป็นยังไง เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมกันครับอืมถือไว้นะหนามเยอะ ต้องตัดหน่อย อันเล็กๆ เอาเลื่อยมาก็ได้นะ ทิ้งไป เอาเลื่อยง่ายๆ นั่งเลยดีกว่า เดี๋ยวเชื่อว่าใต้ต้นอินทผลัมจะร่มเงา ครับเรามาถึงต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับเดิมนะครับเล่าประวัตินิดนึงเราซื้อหน่อจากต่างประเทศมานะครับยุคแรกๆนะที่โดนหลอกกันมาต้นนี้เขาบอกว่าเป็นซามานี่นะครับแต่ซามานี่เนี่ยลูกจะสีส้มแต่พอเราปลูกไปเนี่ยเป็นน่าจะเป็นฮายานี่นะเพราะลูกออกสีแดงแบบนี้จันเนี้ย เราผสมมันสองแบบ เดี๋ยวขออนุญาต ถอดหน้ากากแล้วกันจันเนี้ยเราผสมมันสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยเราใช้เกสรค้างปีนะครับ ที่แช่เย็นไว้ธรรมดานะครับก็มาผสมนะครับ ก็คือจั่นข้างใน แทบไม่ติดเลยนะครับ ผลเนี่ยผสมเกสรด้วยเกสรค้างปีแช่เย็นธรรมดาเนี่ย ติดน้อยมากติดประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่ครับเราต้องดึง กาบใบลงนะครับช่วยมัน มันแตกอยู่ในต้นอินทผลัมเลยนะครับ จั่นตัวเมีย แล้วก็ตัดกาบที่ห่อหุ้มช่วยมัน นี่มันก็แทงออกมาฝั่งนี้เลย นี่เป็นเกสรตัวเมียของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม นะครับตอนเย็นละ ก็มาดูจั่นตัวเมียนะครับแทงออกมา อันนี้เป็นต้น ฮายานี่ เดี๋ยวเราจะผสมเกสรไง ลองฉีดไปเลย ส่วนที่เห็นเยอะๆเนี่ยคือการผสมเกสรเก่าเหมือนกันค้างปีเหมือนกันนะครับ แต่เราแช่ฟรีซไว้ ก็ผลก็จะติดเยอะเลยติดเหมือนปกติเพราะฉะนั้นนะครับเกสรเนี่ยเป็นไปได้นะครับเลือกเกสรเก่าต้องแช่ฟรีซนะครับแต่ถ้าผสมทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้เนี่ยเอาเกสรใหม่ดีกว่านะครับเกสรตัวผู้ตัวใหม่เนี่ยจะมีสปอร์ที่จะเกาะตัวเมียได้ดีกว่านะครับนี่เปรียบเทียบให้เห็นของจริงกันนะครับเอามาว่ากันต่อเรื่องอินทผลัมนะครับตัวฮายานี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเด็ดชิมให้ดูนะครับว่า เนี่ยผ่านมาแล้วสี่เดือนพอดีเป๊ะเลยเนี่ยแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเด็ดง่ายๆเลย ลูกจะสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะ มาชิมกันนะครับ นี่ครับขนาดผลเนี่ยยาวประมาณสัก สี่ห้า เซนนะครับ ถือว่าเป็นผลยาวรีที่ใหญ่ไม่ไม่มีลักษณะแบบกลมนะครับ ผลเนี่ยผมว่าน่าจะเหมือนคล้ายๆกับทรงอัมเอ็ดดาฮานนะครับ แต่ตัวตัวผลเนี่ยเมื่อก่อนเข้าสีเนี่ยจะเป็นสีเขียวนี่บางคนก็ยังเห็น สีเขียวนะครับแต่นี่ลูกสีแดงละเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่า ว่าตัว ผลน่ะเป็นเช่นไร นะครับ เรามาดูว่าขนาดผลที่ยาว สี่ถึงห้า เซนเนี่ยแบบนี้เป็นผลทรงรีเนี่ยน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดตาชั่งกันก่อน มาเปิด เปิดตาชั่งนะครับ ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ กรัม เรามาชั่งเลยนะครับ กิ้งกิ้งกิ้ง หนักก็ประมาณสิบสี่กรัมนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ สิบสี่กรัม นะครับขนาดก็สี่เซนนะครับความยาว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าผลสดผมเอามีดมาด้วยนะ เอามีดมาด้วยนี่นะครับผลแดงๆ เดี๋ยวเรามาผ่าเลย นะครับว่าเป็นเช่นไรผ่ากันสดๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ผลนะครับ จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นผลอินทผลัมทานผลสดทั่วไปนะครับเนี่ยเมล็ดก็จะ รียาวนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับว่าผลสดเนี่ยรสชาติเป็นเช่นไรสี่เดือนก็นี่ก็เริ่มเข้าสีนะครับแต่ยังไม่ไม่แดงแบบนี้มากนะครับ มันต้องแดงแบบแดง จ๋าเลยนะครับแต่ผลเนี่ยแนะนำให้ทานตอนเหมือนกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับสำหรับฮายานี่เนี่ย กรอบ ผมลองทานตอน ผลสดนะครับประมาณสักสองเดือนทานไม่ได้เลยนะฝาดมาก
ชิมผลอินทผลัมฮายานี่นะครับ อายุ สองเดือนเศษนะครับ หลังจากผสมเกสรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองเดือนเศษดูเริ่มโตแล้วเด็ดลูกที่มันลายๆออกมาชิมนะครับ ลูกดีก็ติดไว้ที่ต้นนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูแล้วมันฝาดนะครับ อืม อืม ยังฝาดอยู่นะครับ
นี่ก็ฝาดนะครับแต่มีความหวานเข้ามา มันยังมีความหวานความฉ่ำ จริงๆจะทำปกติทุกปีเนี่ยผมจะทดลองให้ให้ชิมก็คือพันธุ์ต่างๆ ใครที่อยากจะดูว่าบาฮีรสชาติเป็นยังไงนะครับ ไปดูลิงก์เก่าได้นะครับอัมเอ็ดดาฮานรสชาติเป็นยังไงอันนี้มาชิมให้ดูว่าตัวฮายานี่เนี่ยทานผลสดเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ระยะสี่เดือนที่เข้าสีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าฝาดมีหวานปลายนะครับถ้าเทียบกับความฝาดเลยเนี่ยใครที่ไม่ชอบฝาดนี่จะทานยากมากนะครับ แต่ถือว่ากินได้ ใครที่ชอบฝาดนะครับ ถ้าเข้าสีหน่อยก็จะอร่อยอยู่ แต่ยังไงก็ฝาดแน่นอน นะครับ เนี่ย ให้ดู ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจผลอินทผลัมนะครับ ผลอินทผลัมสด ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาวะอากาศตั้งแต่ปลายปีที่แล้วปี หกสี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวน หนาว เหมือนจะยาวแต่ก็สั้น ทำให้การแทงจั่นต่างๆของผลไม้ต่างๆ รวมถึงอินทผลัมเนี่ยไม่ดีนะครับ ผ่านมาสักพักมีหนาวอีกรอบหนึ่ง ทำให้มีจั่นที่มันแทรกออกมานะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียก็แทงออกมา ผิดรอบฤดูของมัน ปีนี้ใครที่อยากสนใจจะมาอุดหนุนมาที่สวนได้นะครับ แต่ว่าจั่นน้อย นะครับ ที่นี่นะครับอยู่ที่อ่างศิลา ส่วนสวนที่อำเภอเกาะจันทร์เนี่ย ก็แทงอยู่ประมาณสักเกือบครึ่งนะ เกือบครึ่งจากปีที่แล้วผลผลิตน้อยมาก ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างเลยนะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด สอง สาม ห้า นะครับ หรือติดต่อทาง Facebook Page เกษตรแบบ เค ยู นะครับ เราจะนำเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับอินทผลัม นะครับ ไม่ว่าจะการจะเป็นการทดลองต่างๆ ผสมเกสร การเข้าสีของผล ลักษณะผลเป็นเช่นไร รสชาติเป็นเช่นไร มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบตามทุกปีตามฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ในสิ่งที่เราทำเองนะครับ ทดลองเองเนี่ย เราก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอโชว์ตัวฮายานี่นะครับ ใครอยากจะชิมก็มาชิมที่นี่ได้นะครับ ชิมสดๆจากสวน ส่วนใครจะซื้อผลบาฮีเพาะเนื้อเยื่อ อัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อก็เรียนเชิญสั่งมาทาง Facebook Page เกษตรแบบ เค ยู ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ฝาดไหม จะมีหวานปลาย เนี่ยต้นเนี้ย ปลูกมาห้าปีแล้วครับ ปีที่ห้าดูขนาดความสูงนี่ สูงนู่น ต้นนี้น่าจะสูงก็หกเมตรแล้ว เพาะเนื้อเยื่อบาฮีนะ ต้นเนี้ยเข้าปีที่ห้าแล้ว เนี่ย มันผิดฤดูเนี่ย ดอกแทงร่วงดอกร่วงหมดแล้วนะ เนี่ยคือจั่นตัวผู้นะ ออกเป็นดอกมา มันก็แทงแทงจั่นออกมาผิดฤดู ตอนแรกก็จะเก็บไว้แหละ แต่ว่า เกสรเยอะแล้ว ก็เลยตั้งโชว์ไว้ บนต้น จริงๆมีด้วงด้วยนะ <laughs> มีด้วงเจาะด้วย จะปล่อยโชว์อย่างเงี้ย โชว์ด้วงไว้ด้วย ดูเจาะเกสรตัวผู้ ที่ดอกร่วงแล้วนะครับ ก็โชว์ให้ให้ดูทั้งหมดไว้เป็นศึกษา เผื่อใครมาชมสวน <laughs>